ขอแนะนำนิยายโรมานเรื่อง I love you I know ผมรักคุณ ฉันรู้ โดยนามปากกาลาเฟอร์ค่ะ นิยายเรื่องนี้นะคะเป็นแนวพระเอกคลั่งรักอบอุ่นไมโครเวฟสุดๆ พระเอกรักนางเอกและตามใจมากๆเลยนะคะ ดูแลดีราวกับเจ้าหญิง ทำทุกอย่างเพื่อนางเอกเลยค่ะ ไม่เพียงมีความโรแมนติกอย่างเดียวนะคะสำหรับนักอ่านที่ชอบความแซ่บซาบซ่าน เรื่องนี้เรียกได้ว่าไปสุดจนต้องจิกหมอนขาดเลยก็ว่าได้ค่ะ แค่ห่างไม่กี่ชั่วโมงก็จำหน้าผัวไม่ได้แล้ว พระเพลิงกลด่าในใจ ผมจะไม่ยอมแพ้เรื่องคุณยี่หวา คุณเป็นผู้หญิงของผม ผู้หญิงของพระเพลิง พระเพลิง นักธุรกิจหนุ่มรูปหล่อติดโผร่ำรวยอันดับหนึ่งของประเทศ ขอลาพักร้อนยาวๆ เพื่อออกตามหารักแท้ดังนิยาย การค้นหาหญิงในฝันนั้นช่างยาวนาน กระทั่งได้พบกับสลิตา หญิงสาวที่เพิ่งอกหักมา แล้วทั้งสองเกิดมี one night stand ด้วยกัน และมันก็ไม่จบแค่นั้นค่ะคุณ เมื่อพระเพลิงต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับสลิตาให้เป็นมากกว่าคู่นอน ฉะนั้นแผนการลองใจจึงเกิดขึ้น ประธานหนุ่มช่างแกล้งทำตัวเป็นคนยากจน ตกงานไร้บ้าน เขาอ้อนวอนขออยู่กับสลิตาต่อ จนเธอใจดี ใจอ่อนยอมให้อยู่ด้วย แลกกับการทำงานบ้านให้ค่ะ แต่ท่านประธานของเรานะคะทำอาหารเป็นไหม คำตอบก็ไม่ เพราะเขาน่ะมีเชฟส่วนตัวที่บ้าน แล้วท่านประธานของเราเนี่ยทำความสะอาดเป็นหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่อีกเช่นเคยค่ะ เพราะเขาน่ะมีคนรับใช้มากกว่าสิบคนน่ะคอยดูแลอยู่ แล้วท่านประธานเนี่ยเขาซักผ้าเป็นไหมนะ คำตอบยังคงไม่พ้นว่าไม่อยู่ดี เพราะเขาน่ะก็มีแม่บ้านดูแลมาตั้งแต่เกิด แล้วอย่างนี้น่ะเขาจะมาอยู่กับสลิตาเพื่อประโยชน์อะไรกันล่ะ ในเมื่อทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างทว่าด้วยอานุภาพรักที่รุนแรงมาก พระเพลิงจึงเรียนรู้ที่จะทำทุกอย่างจาก YouTube เพื่อเอาชนะใจเธอ แม้ว่าอาหารที่ทำครั้งแรกนั้นน่ะจะต้องเททิ้งเพราะเค็มจนไตจะวาย แต่พระเพลิงก็ยังคงมุ่งมั่นพยายามต่อไป จน skill up level ขึ้นมาเป็นพ่อบ้านยุคใหม่และได้พัฒนาความสัมพันธ์กับสลิตาอย่างช้าๆ แต่จะเกิดอะไรขึ้น หากสลิตารู้ว่าหนุ่มไร้บ้านคนนี้น่ะเป็นถึงประธานบริษัทที่เธอทำงานอยู่ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเธอไม่เชื่อใจเขาอีกต่อไปเพราะคำหลอกลวง และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเธอน่ะหลงรักเขาไปแล้วหมดใจ มาตามอ่านกันได้ใน I love you I know ผมรักคุณฉันรู้ สามารถติดตามได้ทาง Readawrite ธัญวลัย เด็กดีและ Meb ค่ะ ยังไงขอฝากคุณนักอ่านทุกคนช่วยกันกดหัวใจ เพิ่มเข้าชั้น และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนด้วยนะคะสำหรับรายตอนนะคะ ยังลงไม่จบแต่แอบกระซิบว่ากำลังสนุกได้ที่เลยค่ะ นักอ่านคนไหนสายอ่านรัวๆฟินสุดแบบหยุดไม่อยู่ สามารถเข้าไปได้ที่เว็บเพื่อดาวน์โหลด Ebook เรื่อง I love you I know ผมรักคุณฉันรู้ แล้วฟินก่อนเพื่อนได้เลยค่ะ ตัวอย่างตอนที่สี่ ขอผมอยู่กับคุณต่อได้ไหมครับ เมื่อคืนเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นดีที่ผู้ชายคนนั้นจากไปแล้วเพราะสลิตาไม่รู้ว่าจะทำหน้าอย่างไรหากเขายังอยู่ที่นี่ในตอนนี้แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกเศร้าใจเช่นกันสิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจที่สุดก็คือห้องของเธอนั้นกลับมาสะอาดเหมือนเดิมได้อย่างไร ผ้าเช็ดตัวไม่ได้กองอยู่บนพื้นแล้วหญิงสาวเข้าไปในห้องน้ำเพื่อแช่ตัวให้ผ่อนคลายมากขึ้นเธอไม่อยากลุกออกจากอ่างอาบน้ำเลยเพราะมันช่วยเธอได้มากจริงๆทว่าท้องของเธอร้องขึ้นมาเสียงดังทำให้ต้องรีบล้างตัวและแต่งตัวด้วยชุดลำลองสบายๆเสื้อยืดกางเกงขาสั้นง่ายๆ สลิตาเดินออกไปที่ห้องครัวแล้วก็ต้องชะงักเมื่อเห็นพระเพลิงยืนอยู่ในห้องครัวโดยเปลือยกายท่อนบนเขาหันมายกยิ้มให้เธอก่อนจะหันกลับไปทำอาหารต่อเคาน์เตอร์ครัวและทุกสิ่งที่เขาทำดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเธอรู้สึกราวกับว่าเขารู้จักเธออย่างดีอย่างไรอย่างนั้นจนถึงตอนนี้เขาเป็นผู้ชายคนเดียวที่เธอไม่ต้องคอยบ่นเรื่องความสะอาดคุณยังไม่กลับเหรอคะ เธอกระแอมแล้วถามออกไปแก้เขินเขาหันกลับมายิ้มให้เธอผมของคุณยังเปียกมานั่งตรงนี้ครับเขาดึงเก้าอี้ให้เธอก่อนจะเดินเข้าไปหยิบไดร์เป่าผมออกมาและเริ่มเป่าผมให้เธออย่างเบามือ สลิตาตกตะลึงกับการกระทำของเขาและตัวแข็งทื่อขึ้นมาทันทีการกระทำของเขาอ่อนโยนมากมันเหมือนว่าเขากำลังเป่าผมให้เด็กอย่างไรอย่างนั้นทีหลังอย่าปล่อยให้ผมเปียกแบบนี้อีกนะครับคุณน่าจะไม่สบายและเป็นหวัดได้อ้ออาหารเช้าพร้อมแล้วนะ พระเพลิงดุเบาๆเขาทำตัวราวกับเป็นคนรักจนสลิตาเริ่มกังวลมากขึ้นเพราะเธอไม่อยากอกหักอีกแล้วคุณจะกลับเมื่อไหร่คะอาหารพร้อมแล้วนะที่คุณไล่ผมเพราะไม่อยากให้ผมกินอาหารพวกนี้ใช่ไหมคุณน่ะเป็นคนขี้เหนียวหรือไง ฉันไม่ได้ห้ามคุณเรื่องกินค่ะฉันแค่ถามว่าเมื่อไหร่คุณจะกลับเพราะคุณไม่ได้อยู่ที่นี่หลังจากที่เรามีอะไรกันแล้วก็ไม่มีเรื่องที่เราต้องเกี่ยวข้องกันอีกนะคะอีกอย่างอืมคือฉันน่ะต้องออกไปข้างนอกค่ะผมเข้าใจแล้วเอาเป็นว่าเราคุยกันหลังทานอาหารเสร็จเขาพูดพร้อมกับวางจานอาหารลงตรงหน้าเธอมันเป็นอาหารเช้าง่ายๆอย่างไข่คนกับขนมปังปิ้งและกาแฟ คุณทำอาหารมานานแค่ไหนแล้วคะผมเพิ่งเริ่มหัดทำมันแย่มากไหมครับเออมันจืดไปนิดนึงนะคะเธอพูดและกินต่อไปแม้มันจะจืดชืดก็ตามพระเพลิงยิ้มก่อนจะกินต่อไปเช่นกันทุกอย่างดูเหมือนจะดีจนกระทั่งเธอถามขึ้นมาอีกครั้ง คุณจะกลับตอนไหนคะพอดีฉันว่าจะไปหาเพื่อนค่ะคุณอยากให้ผมกลับสินะคำถามของเขาทำให้สลิตารู้สึกผิดเขาพูดราวกับว่าเธอกำลังไล่เขาออกไปอย่างไรอย่างนั้นฉันคิดว่าเราควรแยกย้ายกันไปค่ะเพราะคุณก็คงมีเรื่องส่วนตัวที่ต้องทำจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าผมอยากอยู่ต่อ ทำไมคุณอยากอยู่ต่อล่ะคะ ตอนนี้น่ะผมไม่มีห้องอยู่ ผมต้องการห้องพักสักสองสามวันนะครับ จนกว่าจะได้งานทำ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับคนตกงานแบบผม คุณอยากได้งานแบบไหนคะ ผมน่ะไม่มีคุณสมบัติอะไรเลย ถ้างานบ้านอย่างการทำความสะอาดบ้าน ซักผ้ารีดผ้า และการทำอาหารผมก็พอทำได้ครับ คุณพอจะให้ผมอยู่ที่นี่ต่อใช่ไหม เพื่อแลกกับการทำงานบ้านให้คุณ เขาวิงวอนเธอด้วยสายตาคล้ายลูกสุนัข เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้ว จึงพยายามโน้มน้าวใจเธอ โดยไม่สนว่ามันจะฟังดูไร้สาระ ติดตามอ่านเรื่อง I love you I know ผมรักคุณ ฉันรู้ มาเอาใจช่วยคุณพระเพลิงได้ทาง Readawrite ธัญวลัย เด็กดี และโหลด Ebook กันได้ทาง Meb ค่ะ ขอฝากคุณนักอ่าน กดหัวใจ กดเพิ่มเข้าชั้น และมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันเยอะๆนะคะ